ตามนี้ชัวร์ครับพี่น้องสำหรับดีไซน์ iPhone 17 Series ที่จะเปิดตัวปลายปีนี้นะครับผม หน้าตาออกมาล้ำแล้วก็แตกต่างจากรุ่นเก่าโดยสิ้นเชิงนะ คลิปนี้ Presented by ร้าน AOBmobile ถ้าเรื่องมือถือให้เราดูแล ก็เป็นที่จับตามองเป็นอย่างมากนะสำหรับปีนี้นะครับผมสำหรับ iPhone 17 นะครับผมที่จะออกมาปรากฏและเปิดตัวประมาณเดือนกันยายน 2025 นี้นะผม เพราะว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ Apple เปลี่ยนแปลงดีไซน์ใหม่นะ เพราะอะไร เพราะว่าดีไซน์เดิมมันใช้มาหลายปีแล้ว แล้วก็ คนใช้รู้สึกอิ่มตัวไม่รู้สึกว่าเปลี่ยนรุ่นเป็นรุ่นใหม่นะ เพราะว่าดีไซน์มันเหมือนเดิม มาปีนี้ Apple ไม่ทำให้ผิดหวังนะผม มีข่าวหลุดภาพ render จากสื่อต่างๆ ออกมาอย่างมากมายนะผม แล้วก็ทุกสื่อก็รายงานเป็นเสียงเดียวกันนะผมว่าดีไซน์ของ iPhone 17 Series เนี่ยไม่หนีจากตรงนี้แน่นอนนะผมที่ผมขึ้นให้นะ โดย iPhone 17 Series นะผมจะมาใน 4 รุ่นย่อยเหมือนเดิมนะผม แต่จะไม่มีรุ่น 17 Plus อีกต่อไปอีกแล้วสาเหตุเพราะอะไร เพราะมันขายไม่ดีเลย มันเป็นรุ่นก้ำกึ่งว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดี จะถูกก็ไม่ถูก จะแพงก็ไม่แพง และแถมฟังก์ชันก็มันไม่มีอะไรโดดเด่นนะผม Apple แก้ปัญหานี้อย่างเร่งด่วนนะผม จาก iPhone 16 Plus ปีนี้จะเปลี่ยนมาเป็น iPhone17Air ซึ่งคุณสมบัติเด่นของ iPhone17 Air ก็คือความบางนั่นเองนะผมสร้างจุดเด่นของมันเลยนะสำหรับคนที่ชอบน้ำหนักเบา แล้วก็เครื่องตัวเครื่องแบบบางๆนะ โดย iPhone 17 Series ทั้ง 4 รุ่นย่อยมีดังนี้นะครับผม iPhone 17 รุ่นธรรมดานะครับผม ซึ่งดีไซน์ตัวกล้องเนี่ยก็จะเหมือนกับดีไซน์ iPhone ของ iPhone 16 นะครับผมก็ไม่มีอะไรแตกต่างจาก iPhone 16 นะ iPhone 16 Plus ไม่มีนะ เป็น iPhone 17 Air iPhone 17 Air ก็จะมีหน้าจออยู่ประมาณ 6.55 นิ้ว หรือ 6.65 นิ้วประมาณนี้นะผมจะอยู่ระหว่าง iPhone 17 Pro และ iPhone 17 Pro Max นะผมอยู่กึ่งกลางนะครับผมโดดเด่นด้วยตัวเครื่องขนาดบางนะผมและตัว 17 Air เนี่ยจะมีกล้องเดี่ยว 1 ตัวเพียงเท่านั้นนะครับผมความละเอียด 48 ล้านพิกเซลนะครับผม และต่อไป iPhone 17 Pro iPhone 17 Pro และ Pro Max ก็เป็นดีไซน์เดียวกันนะครับผมแตกต่างกันแค่ขนาดหน้าจอนะครับผมและคาดการณ์กันว่าขนาดก็น่าจะเป็นขนาดเดิมนะผมก็ iPhone 17 Pro ก็ประมาณ 6.3 นิ้วนะ ส่วน iPhone 17 Pro Max ก็ 6.9 นิ้ว และสิ่งที่ทำให้ iPhone 17 Pro ดูแตกต่างจากรุ่นเก่านั่นก็คือด้านหลังครับผม เลนส์กล้องนะครับผม ส่วนของฐานเลนส์กล้องที่เป็นแถบแนวยาวทางด้านหลังนะผม ตัวกลุ่มกล้อง 3 ตัวเนี่ย3เลนส์จะอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะผม ส่วน LiDAR Sensor แล้วก็แฟลชเนี่ยจะอยู่ด้านขวานะผม และตัวนี้จะเป็นสี Two Tone หรือ Dual Tone นะผมทำให้สีตัดกันนะ ซึ่งทำให้แตกต่างจากดีไซน์ของ iPhone 16 Series นะผม แน่นอนทำให้ 17 Series มันน่าสนใจนะผม โดยเฉพาะ iPhone 17 Air iPhone 17 Pro iPhone 17 Pro Max ถือเป็นที่น่าจับตามองนะผมดีไซน์ ถึงมันจะคล้ายกับอีกค่ายนึงนะ แต่มันก็ เหมือนซื้อแล้วมันมีความต่างอ่ะคนใช้คนซื้อจ่ายแพง เวลาถือเวลาใช้คนก็รู้ว่าเป็นรุ่นใหม่นี่สิ อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนตามหาที่ทุกคนรอคอยนะ ใครที่ยังไม่ได้เปลี่ยนรุ่นจาก iPhone 13 iPhone 12 นี่ คราวนี้ปลายปีนี้ 2025 เจอกันเลยกับ iPhone17 Series นะผมและถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมเนี่ยผมก็จะนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกครั้งนะผมแต่ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับ iPhone รุ่นนี้นะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ